โอ้โห
คือหลังจากวันนี้นะฮะมีการพูดถึง นี่ข่าวออกมาทุกช่องเลย
ครับ
ฮะ
ก่อนที่เข้ารายการของเราเนี่ย แฉ อันนี้ขออนุญาตเอาของช่อง8ของช่อง8ของช่องวันเขาก็ลงหมดแล้วล่ะ
ครับ
แฉช่วงอยู่เรือนจำคุณณกรฮะคุณณกรกรหิรัญนักธุรกิจอดีตเจ้าของวุฒิศักดิ์คลินิกเนี่ยเขาโพสต์ภาพคู่กับพิงกี้สาวิกาไชยเดชพร้อมบอกว่าตอนน้องติดคุกบอกตามตรงผมสงสารช่วยไม่ยกเลิกพรีเซนเตอร์สินค้าผมแล้วยังจ่ายค่าตัวให้ตามสัญญาตัดก็นิดหน่อยนะฮะตัดนิดหน่อย
ครับ
จริงๆไม่คุ้มเลย น้องมารับเช็คก็จ่ายไปแล้วก็บอกให้เอาเงินเนี่ยก็ให้มาเอาเงินสดนะครับบอกว่าบริษัทน้องเนี่ยปิดไปแล้ว
อ่า
ปรากฏว่า คนก็ถามว่าเฮ้ยสรุปแล้วเหตุการณ์เป็นยังไงอันนี้เราภาพออกจอได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ขอต้อนรับคุณเอกนกรสวัสดีฮะ
ภาพ
เอาสดอย่างนี้เลยเหรอ
สดๆอย่างนี้เลย
สวัสดีครับพี่
นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ภาพพี่เอกออกจอด้วยเหลือกัน
ครับ
อ่าโอเค
นะฮะ พี่เอกณวันนี้อยากจะถามพี่เอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องเงินพิ้งกี้คุณเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรกับเขา
อ๋อเหรอครับ ไม่หรอกคือจริงๆก่อนที่พิ้งกี้จะติดคุกตอนนั้นเรามีสินค้าตัวหนึ่งเรามีสินค้าในเซเว่นหลายตัวอยู่แล้วก็ให้น้องเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
ในตอนนั้นเสร็จได้เดือน2เดือนน้องก็มีปัญหาเรื่องคดีเรื่องตัวนี้แล้วติดคุก เราก็รับเงินไปแล้ว 50%
ครับ
ต้องมีการมีสัญญาจะออกรายการให้เราอีก5ครั้งมีไลฟ์สดมีอะไรต่างๆอะไรก็ว่าไปแต่น้องออกไปครั้งเดียวปุ๊บเราก็สงสารนะอีกครึ่งหนึ่งที่ต้องจ่ายเราก็หักนิดหน่อยแล้วก็มีคนมารับเราก็บอกว่าเอ้ยบัญชีมันรับไม่ได้นะเพราะว่าบัญชีของพิ้งกี้ปิดบริษัทปิดเราก็สงสารมีอะไรให้ช่วยไหม เรื่องทนายเรื่องอะไรต่างๆ แล้วเงินเราก็บอกว่าในรูปแบบบริษัทก็จ่ายนามบริษัท น้องเบิกไม่ได้เอาเปลี่ยนเป็นเงินสดก็ได้เขียนไปแล้วไป
ก็คือเขาบอกบริษัทของพิ้งกี้ปิดไปหมดแล้ว
อืม
ครับ
ก็ต้องจ่ายเป็นเงินสดถูกต้องไหมฮะ
เราก็ช่วยก็ไม่เป็นไรต้องการด่วนใช่ไหมให้ messenger มาที่บ้านเลยเซ็นเช็คให้ด่วนเราก็เอาให้ไปช่วยน้องนะพี่ไม่เก็บไม่หักค่าตัวด้วย ไม่ตัดค่าตัวแล้วไม่ขอคืนด้วยไม่ยกเลิกสัญญา
อืม
แต่ก็ product มันก็ไม่ได้ทำเงินเท่าไหร่หรอกเราก็ช่วยน้องสงสารเพราะว่า น้องก็พี่ผมในความคิดส่วนตัวนะผมก็ยังน้องก็ โดนหลอกอ่ะแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจริงๆอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ ไปแล้วก็พอดีวันเนี้ยมีการตัดยอดบัญชีกันแล้วบัญชีฝั่งนู้นโทรหาเราว่า ทางเราอะโชว์จ่ายเงินไปแล้วหัก 3% ไปแล้วเรื่องภาษี
อืม
แต่ปรากฏว่าน้องไม่ได้รับน้องไม่ได้เงินเลย
อ๋อหมายถึงว่า
ทางภาษีก็โทร
การมีคนมาเก็บเงินของพิ้งกี้ในระหว่างที่พิ้งกี้อยู่ในเรือนจำถูกต้องไหมฮะ
เออ
ใช่ใช่แล้วเงิน
อยู่ในเรือนจำอยู่พิ้งกี้อยู่ในเรือนจำแต่มีคนมาเก็บเงินไปแล้ว แต่ปรากฏพิ้งกี้ไม่เคยได้รับเงินเลย
ใช่แล้วพิง ว่า ใช่พี่ก็เลยโกรธบอกเฮ้ยอย่างนี้ได้เหรอเราสงสารเราก็อยากจะช่วยแล้วเราก็ไม่ขออะไรอ่ะไม่ยกเลิกสัญญาแล้วก็จ่ายเงินด้วย แต่คุณไม่ได้ไปช่วยน้องอ่ะไม่ได้เอาเงินไปให้อะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็รู้สึกไม่ดีอ่ะไม่ดีก็เลยคุยแล้วก็กดโกรธเอ๊ะยังไงดีวะก็เลยโพสต์ไปว่าเนี่ยถ้าอ่านอยู่ก็น่าจะไปคืนน้องนะแล้วน้องก็บอกว่าถ้าเกิดให้น้องส่วนตัวน้องไม่เอานะเพราะว่าน้องไม่อยากรับเงินแบบขอให้ส่วนตัวบอกไม่ใช่หรอกอันนี้เป็นเงินพรีเซนเตอร์แล้วพี่ก็ดูแล้วว่าถึงสินค้าไม่ทำเงินพี่ก็ไม่ยกเลิกสัญญานะก็ถือว่าช่วยกันไป
ครับ
อะไรช่วยได้ก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่เอกได้มีโอกาสคุยกับพิ้งกี้บ้างไหมฮะ
มากกว่า ก็คุยนะก็คุยกับผู้จัดการคนปัจจุบันนี่แหละคนที่ดูแลเราก็ไม่รู้คนนี้เป็นคนดูแลเรื่องบัญชีเรื่องการเงินเราก็คุยกันแล้วผมก็กดสามสายคุยกับบัญชีผมเลยแล้วก็เนี่ยได้รับแล้วนะเซ็นเช็คแบบนี้แบบนี้ตัดได้ทุกอย่างหมดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆ ก็อยากให้นางออกมาพูดแต่นางก็กลัวในรูปคดีหรืออะไรต่างๆคือคนเราอะตกใจอะนะเกิดปัจจุบันแล้วไปอยู่ในคุกเงี้ยมันก็ต้องแพนิคทุกๆอย่างแล้วก็กลัวเราก็เข้าใจได้ นะก็
ฮะ
ไม่ได้ออกมาอะไรเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นพี่ได้มีโอกาสคุยกับคนที่เอาเงินไปหรือยังว่าเขาจะคืนพิ้งกี้ไหมหรืออะไรยังไง
โทรมาผมบอกว่าไม่รู้แหละก็ไปเคลียร์ไปคืนเขานะเพราะผมรับไม่ได้นะเรื่องนี้อะไรเงี้ยถ้าไม่เคลียร์วันสองวันเนี้ยผม จะบอกแล้วนะอะไรเงี้ยต้องไปเคลียร์เขา
โอเค
ครับ
อันนี้ คือสิ่งที่คุณบอกไปว่าถ้าสมมติไม่เอาเงินไปเคลียร์พิ้งกี้ก็จะมีการเฉลยแล้วว่าเป็นใครถูกต้องไหมฮะ
เพราะเรื่องมันโป๊ะตรงที่ว่าถ้าเราไม่ไปยื่นหัก 3% ทางถูกต้องทางบัญชีเนี่ยทางบัญชีทางนู้นก็จะไม่รู้เลยว่ามีการเบิกเงิน
อืม ก็จะไม่รู้เลย ครับ
ครับ
แล้วจริงๆเขาบอกว่าช่วงธันวาเนี่ยน่า จะออกงานนะเอาดอกไม้เพราะพี่เปิด product ยาตัวใหม่ด้วย นั่นแหละเป็นฟิล เลอร์ก็น่าจะมาแสดงความยินดีก็ นาง พี่ก็แอบ งอนนางนะว่าทำไมไม่มาอะไรเงี้ยทำไมพิ้งกี้ไม่มา
อืม
แต่พิ้งกี้บอกหนูไม่รู้เลยหนูไม่ทราบเลยบอกพี่บอกไปทางผู้จัดการเราดอกทางเราทางนู้นแล้วนะทำไมไม่ทราบได้ยังไงอะไรเงี้ยโหนกระแสก็บอกว่า โหนกระแสให้ล้านหนึ่งเลยให้นางออก
อืม
สดนางยังไม่ออกเลยเราบอกเฮ้ย ป้าทำไมไม่ออกอย่างน้อยก็หาเงินช่วยที่บ้านช่วยตัวเองก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นเราก็งงว่าพี่หนุ่มจะใจป้ำให้ล้านหนึ่งเลยเหรออะไรเงี้ย
เหรอ
ตอนนั้นนะครับ
โอ้โ
โอ้
ครับ
ห
เหรอเขา
ให้ล้านให้ล้านหนึ่ง
หมายถึงแค่เขาพูดมาว่า
บอกอย่างนั้นว่าพี่หนุ่มจะให้ล้านหนึ่ง
เขายังไม่
อย่างนี้ไม่จริงไม่ confirm ไม่
คิดถึงหลักพี่
confirm
ทีวีใครจะกล้าให้ล้านหนึ่ง
โอ้โห
เออ
พี่กำไรทั้งเดือนบางทีได้
เราก็เลย
เออ
เราก็เลยงงๆว่าทำไมไม่ออกน้องก็ได้เอาเงินไปก่อนอย่างน้อยไปช่วยที่บ้านช่วยเรื่องคดีความเรื่องอะไรก็ตามขนาดเรายังเงินแค่ไม่กี่แสนเรายังให้ไปเลยไม่เป็นไรพี่ให้นะอะไรเงี้ยแต่น้องก็บอกถ้าเป็นเงินให้ส่วนตัวน้องไม่เอานะแต่บอกไม่เป็นไรอันนี้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วกันเพราะว่าตามงวดงาน
อ่า ครับ
ซึ่งธรรมดางวดงานเนี่ยต้องจ่ายต้องทำประมาณ5งาน ออกรายการแต่นี่ออกได้หนึ่งรายการน่ะ
ครับ
โอเคเข้าใจละ
เราก็จะ
แต่พี่เอกยืนยันว่าไอ้เงินก้อนนี้ที่จ่ายไปเนี่ยไม่ถึงมือพิ้งกี้แน่นอนถูกต้องไหมครับ
ใช่ไม่ถึงครับไม่ถึงผู้การบอกไม่ถึง
ไม่ถึง
ครับ
ไม่ถึงสรุปแล้ว
ผมบอก
ก็คืออีก2 วันถ้าสมมติยังไม่ได้เนี่ยไม่คืนเนี่ยก็จะบอกเลยว่าใครเอาไปใช่ไหมครับพี่
ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วจะมีผลทางกฎหมายไหมครับจะฟ้องไหมครับสำหรับคนที่เอาเงินไป
คุณนะ
จริงๆอ่ะคน จริงๆนะมันน่าจะผิดนะตามกฎหมายเพราะว่ารับเงินแทนซึ่งผมก็เขียนบัญชีผมก็ละเอียดอยู่แล้วว่าให้รับแทนตืดๆทางพิ้งกี้หมดมีลายเซ็นทุกอย่างระบุชัดเจน
ครับ อืมครับผม
นะโอเค
นะครับ
ครับ
ง่ายๆว่าวันนี้ที่คุณออกมาบอกข่าวเป็นข่าวเนี่ย
ครับ
ก็เพื่อที่จะประกาศว่าให้เอาเงินไปคืนพิ้งกี้ซะถูก
อืม
อืม
ต้องไหมฮะ
ใช่
เจตนามีอยู่แค่นั้นเองถูกต้องไหม
ครับ
ใช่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 
โอเคแน่นอนนะฮะ
นะครับ
ก็
เคลียร์ พี่อยากจะบอกอะไรถึงคนที่รับเงินไปไหม
ครับ ก็เขาน่าจะต้องรู้ตัวแล้วนะแล้วก็น่าจะรีบไปเคลียร์กับทางพิ้งกี้ให้เรียบร้อยที่ทำไว้ผมว่ามันไม่ดีเลยอ่ะคนเราตอนที่แย่ก็อย่าไปทำร้ายเขาแค่นั้นเอง
อืม ครับ
นะครับ
เอาละฮะขอบพระคุณมากๆนะพี่เอกนะ
นะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เอกครับขอบพระคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอาละอันนี้ก็สดๆจากข่าว
เอาละชัดเจน
เนาะ
นะฮะว่าโอ
ครับผม
โอ้โห
เคละ สดๆกันอย่างนี้เลย
ใช่ครับคุณมดดำ
อืม
เนาะอ้าวพูดถึงเรื่องนี้ผ่านไป บางคนก็แบบมาหลายๆมุมมองเนาะว่า คือเอาง่ายๆตอนนั้นคือก็ต้องนางต้องหาเงินประกันตัวอันดับหนึ่ง
อืม
ครับ
ก็มีการไปเอาเก็บเงินจากแบบกองละครทุกกองหรืออะไรท
ครับผม
ี่เราเคยเล่าอ่ะแ
อืม
ฮะ
ต่ปรากฏว่าเงินค่าพรีเซนเตอร์บางส่วนนางยังไม่ได้
อืมมีคนเชิดไปอ่ะมารับแทนแล้วก็เอาไปไม่เอาไปคืนนาง
ถูก นะฮะหรืออาจจะมีเหตุผลอื่นก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ซึ่งเราก็ยังไม่รู้
อันนี้ไม่รู้